หนึ่งสองสาม
และวันนี้ก็จะเป็นวันที่เรา
จะไปฉีด vaccine กันค่ะ เย้ เหมือนแบบคือคนเขาเริ่มถอดแมสมากคือมันง่ายมากในการเข้าถึงเนาะเขาจะให้ฉีดโมเดอร์นากับไฟเซอร์
ใช่ อีกวันหนึ่งก็คือฉีดเลย book เข็มสองให้เราเลย
ใช่ทุกคน
เออเออ
ต้องลงทะเบียนต้องมีหลักฐาน
คนไปประท้วงกันว่าแบบเอ้ย anti vaccine
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะ bonus แล้วก็
วานะคะจะมารีวิวการฉีด vaccine ที่แคนาดานะคะ เราจะแบ่งทั้งหมดเป็น3 part ด้วยกันก็คือก่อนฉีด
ระหว่างฉีดนะคะแล้วก็
และก็หลังฉีดค่ะโอเค
ใช่
เรามาเริ่มกันที่ part แรกก่อนเลย bonus ก็คือ
อือฮึ
part ของการก่อนฉีดนั่นเองนะคะ
ใช่
ก่อนฉีดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่า amaze มาก คือมันง่ายมากในการเข้าถึงทุกคนจะบอกให้ฟังว่า
ใช่ ใช่
ก็คือว้ากับ bonus เนี่ยมาเรียนภาษาที่แคนาดาเนาะ ตอนแรกตอนที่เรากักตัวเนี่ย เราก็struggle ว่าเราจะจอง vaccine ยังไง เราจะอะไรยังไงเนาะ
ใช่ คือเราไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลยอะไรเงี้ย
ใช่คือเราไม่รู้อะไรเลยทุกคน
ใช่
แล้วเราก็แบบไม่ได้แบบ คือตอนแรก
ไม่ได้ไขว่คว้าที่จะหาด้วยเหมือนกัน
ใช่เราไม่ได้รีบที่จะหาอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอเราออกมาอยู่ข้างนอกปุ๊บอะเหมือนแบบ
เออ
คือคนเขาเริ่มถอดแมสมากขึ้นจนแบบเฮ้ยเรา
ใช่ เขาใช้ชีวิตกันปกติเลยแล้วก็แบบว่า
เออแบบเราต้องหรือเปล่า เราต้องหรือเปล่า
จริง ใช่ตอนแรกเราต้องเล่าก่อนว่าเราอ่ะก็ไปเห็นตามพวกแบบว่าร้านขายของแบบร้านขายยาอะไรเงี้ยคือเขาก็มี
อืม
pop-up ให้ฉีด vaccine ได้ปกติเออแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราควรจองไปก่อนไหมเราจะได้ชัวร์ว่าเออเรามีที่ที่เราจะได้ฉีดจริงๆนะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่า คือเราไม่รู้ว่าคือด้วยความเราเป็นเด็กอินเตอร์เนาะ
ใช่
เราไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอนแล้วก็เรายังไม่ได้ทำพวกhealth
อืมอืม
card อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการที่เรา
ใช่
walk in เข้าไปเนี่ย เราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าเราจะได้ vaccine เนาะเราก็คิดว่าการที่เราจองไปก่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นการรับประกันว่าโอเค
อืม
การที่เราเข้าไปคือเราได้มันแน่ๆอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ใช่เราก็คือแบบหาไปตามเว็บเลยว่าเออมันจะ book ที่ไหนได้บ้างก็เลย
จากนั้น เราก็เลยทักไปหาพยาบาลที่โรงเรียนค่ะเขาจะมี
ใช่
nurse ประจำโรงเรียนอะไรเงี้ย เขาชื่อว่าเวนดี้เนาะ เราก็ทักไปถามนี่ว่า เออ ถ้าสมมติว่าตอนนี้คือพร้อมแล้วที่จะฉีดเขาจะทำยังไง
อืม ใช่
เขาก็จะให้เว็บเรามาเว็บหนึ่งคือเว็บอะไรคะ
ใช่ มันจะมีคือที่โรงเรียนที่เราเรียนคือจะมีสาขาที่แวนคูเวอร์กับ toronto
ใช่
เวนดี้ก็จะส่งมาว่าเออถ้าแวนคูเวอร์ไปเว็บนี้นะ toronto ก็ไปเว็บนี้นะอะไรเงี้ย
ใช่ เขาก็จะให้แบบเป็นเมลเป็นแบบลิงก์มาเลยทุกคน ก็คือถ้าของ
ใช่
toronto เนาะจะต้องเข้าไปที่เว็บ vaccinato.ca/site นะคะ ก็คือเข้าไปง่ายมาก หน้าตาก็จะประมาณนี้
ก็คือขอหาก่อนจำไม่ได้ละ เข้าเว็บไซต์ไปก็คือจะขึ้นมาเลยว่าไอ้ระหว่างที่ที่เราอยู่เนี่ยคือตรงไหนมันจะ ใกล้ที่สุด
คือเขาจะให้เราใส่ postcode
อืม
เพื่อคำนวณหาที่ใกล้มากที่สุดเนาะแล้วการจองก็คือง่ายมากทุกคน
ใช่
คือ
ใช่
เราไม่ต้องกรอกอะไรเยอะแยะเลย กรอกแค่แบบว่า
ใช่
postcode ชื่อจริงเมล แล้วก็วันและเวลาที่เขาว่าง เราก็สามารถลงแล้วก็พอถึงวันปุ๊บ
ใช่
เราก็แค่เอาเมลตัวนั้นอะไป แล้วก็ walk in เข้าไปฉีดได้เลย แล้วอย่างของเราสองคนเนี่ย ที่ใกล้สุดก็คือ
แคมเอช
Camp H ก็คือใกล้แบบใกล้มากๆทุกคน
แล้วที่เราจองก็คืออีกวันหนึ่งก็คือฉีดเลย
ใช่
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าแบบฉันจะต้องเก็บ
ใช่
vaccine แล้วอะไรเงี้ย
คือมันไม่ใช่แบบต้องจองเป็นระยะเวลานานนะทุกคน คือแบบถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้สล็อตมันว่างเนี่ยก็คือจองได้เลย
ใช่
เข้าได้เลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องกังวลอืม
แล้วคือแบบเขาจะ fix เวลาไว้เลยว่าเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้คือได้ทีละคนทีละคนทีละคนนะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่หลายๆที่ในที่เนี้ยก็คือสามารถ
ใช่
walk in เดินเข้าไปแบบว่าเออขอฉีด
อือฮึ
vaccine ได้เลยมีแค่แบบว่า บัตรอะไรของเขาบัตรที่แสดงตัวตนหรือว่าแบบพาสปอร์ตได้เลยอะไรเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจองอะไรเสร็จเรียบร้อยถึงวันฉีดวันฉีดก็คือฝนตก
อืม ใช่
จริงแบบฝนตกอากาศเย็น
แล้วคือหนาวมา
แล้วคือแบบเขาเขียนไว้เลยโน้ตไว้เลยว่าเออให้ใส่เสื้อผ้าที่มันแบบว่าสามารถพร้อมถกแล้วก็ฉีดได้เลยนะอะไรเงี้ยเราก็คิดไปละวันนั้นว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะใส่
ก เอออ่า อืม ใจเดียวได้ๆเออ
ใส่เดี่ยวแบบแขนกุดใดๆไปฝนตกจ้าก็เลยโอเคก็ต้องใส่เสื้อแล้วก็แบบเสื้อคลุมไปอีกทีอยู่ดี
ใช่
นะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เพราะว่ามัน
มันคือที่แคนาดาเราสามารถหา pharmacy หรือ center อะไรใกล้ๆบ้านได้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องถ่อไปไหนไกลเลย อันนี้ก็ห่างไปจากบ้านเรามา500 เมตรเอง
ใช่ก็คือเดินไปชิลมาก่
ใช
ๆก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็แบบว่าจองไว้ค่ะอะไรเงี้ยอืม
ใช่ แล้วเขาก็ทำการว่าเช็คอินดูเมลว่าเราจองมาจริงหรือเปล่าจากนั้นก็คือเข้าไปฉีดเลยทุกคน
ใช่ อืม
แล้วคือเข้าไปแบบคือเขาจะมีโต๊ะประมาณ10กว่าโต๊ะเนาะแล้วเขาจะ
ใช่ อืม
you ไปแบบโต๊ะเบอร์10นะ
เออคนนี้หมอคนนี้พร้อมรับไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าใช่แล้วเราก็ไปแบบนั่งนั่งแล้วก็คุยเขาถามว่าโอเคมีประวัตินู่นนี่นี่นั่นแพ้นู่นนี่เออ
อืมท้องหรือเปล่าแพ้ยาไหม
อืมติดต่อกับผู้ป่วยมาไหม
เออใช่คือไม่ได้รอคิวนานเลยพอไปถึงอ่ะแบบเหมือน
อืม
ก็ยืนรอคิวแบบยืนรอคนฉีดเสร็จปกติแหละก็คือทยอยทยอยผ่านไปอะไรเงี้ยไม่ได้รอนานอืมแล้วแบบ
อืม ใช่
ก็แล้วแต่คนคือของว้าจะได้ฉีดเลยคือไม่ได้คุยอะไรเยอะ
ใช่ ของว้าคือแบบเขาแค่แบบแค่โอเคเช็คเช็คเช็คเสร็จปุ๊บฉันก็โอเคโอเคถกเสื้อวันนี้เป็นโมเดอร์นานะแล้วเราถามว่าอ๋อแบบ
อืม
มีแค่โมเดอร์นาใช่ไหมคะเขาบอกใช่มีแค่โมเดอร์นาแล้วก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ฉีดไปเลยจากนั้นเขาก็จะให้แบบสติกเกอร์
อืม
ให้นั่งรอ15 นาทีเนาะให้เราติดไว้
เออสติกเกอร์ที่บอกว่า เราต้องนั่งพักถึงกี่โมงอะไรอย่างนี้
ใช่ อืมแล้วของ
ติดแกะออกมา
bonus เป็นไง
ของมันก็คือเหมือนกันก็คือซักประวัติอะไรเงี้ยก็คือ คุยไปคุยมาก็แบบเออเขาก็ชวนคุยแบบเหมือนให้เราผ่อนคลายด้วยแหละเออเพราะเราก็แบบไม่ได้ฉีด vaccine กันบ่อยๆอะไรเงี้ยเออเขาก็ชวนคุยนั่นแล้วก็ตอบตอบตอบไปอะไรเงี้ยก็คือจิ้มเสร็จจึ๊กเสร็จเลย แปะอะไรเรียบร้อยก็ไปนั่งรอ
คือจริงๆที่เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นอายุ 18 ปีขึ้นเนาะเขาจะให้ฉีดโมเดอร์นากับไฟเซอร์ซึ่งในแต่ละวันมันก็จะมีจำนวน supply ไม่เท่ากัน
ใช่
ซึ่งตอนที่เราสองคนไปเนี่ยก็คือได้เป็น
โมเดอร์นา
โมเดอร์นา
ว้า หาย ไฟก็ได้ ไฟก็ได้ Good yeah. ระหว่างนั่งรอก็คือมีคุณลุงเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาพูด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 อะไรใส่เราแล้วก็ตอนนั้นก็คือ blank blank อยู่นิดหน่อยแล้วก็เออ
อืม
ก็
คือ
ไปไปมาก็คือตอบ yes ใส่ไป
จริงๆแล้วอะ มันเหมือนเป็นแบบเป็นโครงการที่เขาจะพยายามตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบซีค่ะทุกคน โดยที่เขามีสโลแกนตรงที่ว่าตัวไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยมันยังไม่มี vaccine ในการรักษา
อืมอืม
แล้วเปอร์เซ็นต์คนที่เป็นในสมัยเนี้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เขาเลยทำเหมือนเป็นโครงการขึ้นมาเพื่อจะคัดกรองคนเพื่อหาโอกาสเสี่ยงในการเป็นไวรัสตับอักเสบซีก็คือหลังจากวันนั้นพอเราฉีดเสร็จปุ๊บนั่งรออยู่เขาก็อ่ะแป๊บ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 สนใจไหมเออ
ใช่ อืม ใช่ เออเออขอเวลา5 นาทีนะยังงี้อะไรเงี้ยเออ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะเราเลยถามเขาแบบเจ็บไหมเขาบอกอ่ะไม่เจ็บเราก็อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยโดนแบบ
โดนตึกที่นิ้วมือนิดนึงเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนตรวจอะไรนะตรวจเบาหวานปะเออ
เออที่นิ้วมือเอาเลือดไป เออค่ะตรวจเบาหวานอะไรเงี้ย
ใช่โดนจึ๊กนิดนึงแล้วคือก็นั่งรอรอผล
ใช่5 นาทีเขาก็จะเป็นผลออกมาให้ค่ะว่าเราแบบไม่ได้เป็นเชื้อไวรัสตับอักเสบซีหรือว่าไม่ได้มีแบบ
อืม อืม ใช่ ใช่
immune ที่จะทำให้เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราต้องนั่งแบบนั่งเช็คอาการเราแหละว่าเออเรามีอาการอะไรไหมอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าก็คงใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์ในการแบบว่าสุ่มตรวจหาอะไรอย่างนี้ไปเขาก็น่าจะเก็บสถิติอะไรอย่างนี้เขาไปด้วย
อืม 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 แล้วก็ที่สำคัญก็คือตรวจฟรีนะคะทุกคนแบบไม่เสียอะไรสักอย่างคือ
อืมใช่ ใช่
วันที่ไปที่แคมเอชก็คือทั้งฉีด vaccine ทั้งตรวจก็คือฟรีหมดไม่เสียเงินสักบาทเดียวเลยทุกคน
ใช่ จริงแล้วคือเขาแทบไม่ถามเราเลยซ้ำว่าเป็นคนที่นี่ไหมมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบ
ใช่ ใช่
แค่ว่าเราถือพาสปอร์ตไปเราแบบ
ใช่ก็แค่เราจองมาแค่เราแบบแค่เราอยู่ที่ประเทศเนี้ยทุกคนแค่เราแบบแค่เราสามารถเดินไปหาเขาได้อะ
เออ ใช่ใช่ อืมจริง แค่เราแค่เราเป็นคนอยู่ที่นี่ <laughs> จริงเขาแบบว่า
เออคือมันไม่ต้องอะไร เลยทุกคน
welcome มากแบบว่าไปฉีดเถอะนะมาฉีดเถอะนะอะไรเงี้ย
เออ เออเขาแบบพยายามให้แบบฉีดมาก
จริง พอหลังจากแบบ เขาเรียกว่าอะไรพักเสร็จอะไรใช่ไหมรู้อาการเรียบร้อยเราไม่มีอาการอะไรเราเดินออกมาจากแคมเอชได้แบบแป๊บเดียวเองมั้ง
ๆอืม อืม
ก็เหมือนมีแบบเมลส่งมาว่าเอ้ยขอบคุณนะที่มาฉีด vaccine กันอะไรเงี้ยเมลจากแบบ
อืม
government ของเขาอะไรแบบเนี้ยเออมาขอบคุณแบบ
อือฮึ
thank you มากเลยนะคืออะไรเงี้ยมัน่เป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่เราได้แล้วเรารู้สึกแบบ
ใช ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบเขาเห็นค่าเรามากเลยนะเออ
เชี่ยอะไรเงี้ยเออ จริงจริงขนาดว่าเราเป็นใครตาสีตาสามาจากที่ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออ
จริง จริง
แล้วก็นั่นแหละหลังฉีดกลับบ้านมาก็เออก็ปวดแขนเป็นปกติอะไรเงี้ยอาการก็คืออาการมีอะไรบ้าง
อืม มีปวดหัวค่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับปวดแบบทำอะไรไม่ได้ก็แค่แบบปวดแบบปวดนิดๆหน่อยๆแต่ว่าแบบมันก็พอทนได้อะทุกคน
อืม จริง เออ ปวดให้รู้สึกว่าอ๋ออันนี้เป็น side effect นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันปวดไม่เยอะแบบวันสองวันเงี้ยก็คือหายแล้วไม่มีไข้อะไรเลยแล้วก็เราไม่มีแผลอะไรกันเลยเนาะ
อืม ใช่ อืม ใช่ก็คือปวดแขนก็อยู่ประมาณสัก3-4
อืม
วันเองมั้งอืม
ใช่ใช่แป๊บเดียวก็หายแล้วอะ
ใช่แล้วก็แบบมีช้ำบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้ปกติแบบว่าไม่มีอะไรเลย
อืมอืม ใช่ ใช่
อืม
เหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย
จริงอ๋อแล้วก็หลังจากเราฉีดเข็มแรกเสร็จใช่ไหม เขาทำการบุ๊กเข็มสองให้เราเลย
ใช่ทุกคน
แล้วคือก็แบบเออกลับมาที่นี่นะเหมือนเดิมเลย
อืมอืม
เวลานี้
อืม
จบแค่นั้น
คือตอนแรกเราอะคิดกันไว้ว่าแบบถ้าสมมติว่าเข็มแรกเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
มันต้องเว้น28วันเราคิดว่าอ๋อโอเคอีก28วันจะไปเอาที่ไหนอีกวะจะแบบจะต้องจองอีกรอบไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือวันเดียวจบจองให้เลย
ใช่ เออใช่ใช่ เออ จริงเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเราจองให้เลยละกันนะอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือบอกเลยวันไหนเวลาเท่าไหร่แบบ
ใช่ แล้วก็คือใช้ข้อมูลเก่าจากครั้งแรก
ใช่ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่แบบเขาจะให้ใบมา
จบ เขา จิ้ม iPad เออ
แล้วก็ถึงวันนั้นเอาใบไปแล้วก็ไปเข็มสองจบเลย
จริงเผลอๆไม่ต้องหยิบใบอะไรไปแค่บอกว่าเออเรามีชื่อที่เราต้องฉีดวันนี้นะอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าแบบมันอยู่ในระบบของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วความดีของระบบคือมันจะส่งเข้าเมลเราแบบว่าเออแบบมีเราก็มีหลักฐานมีเมลมีอะไรเผื่อเราจำไม่ได้เราก็กลับไปเปิดเมลเราดูอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อือหือใช่
อืม อืมพูดเยอะมากคือแบบตื่นเต้นมากแบบว่ามันดูเป็นอะไรที่แบบ ง่ายมากเลยแบบ คลิกคลิกคลิกจบ
จริงทุกคนคือมันไม่ต้องพยายามอะไรเลยแบบ
เออ
คือมันก็พยายามแหละแต่แบบเข้าใจไหมคือมันคือแบบ คือมันหนึ่งระบบมันไม่งงเลยไม่มีค่วามงงเลยสักนิดแล้วคือพอไปถึงอะทุกอย่างมันก็
ใช ใช่
make sense มันไม่มีการว่าเฮ้ยเราจะต้องเขียนนู่นนี่นี่นั่นนู่นต้องลงทะเบียนต้องมีหลักฐานไม่มีเลย
อืม เออเออเออ จริง
แค่แบบเอาเมลให้เขาดูว่าโอเคเราจอง
แล้วทุกคนแบบ welcome เจ้าหน้าที่ทุกคน welcome มาก
ใช่ทุกคนคือน่ารักแบบว่า you check in หรือยังเขาแบบช่วยว่าไปนู่นอะไรอย่างเงี้ย
จริง อืม จริง
ใช่แล้วแบบอย่างตอนที่เรานั่งรอ15 นาทีเขาถามโอเคแบบรู้สึกโอเคไหมมีอะไรแบบเปลี่ยนไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบคอยแบบ
อืม เออ
take care เราตลอดอืม
ใช่ จะพูดอีกด้านหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่แบบทุกคนที่จะแบบอยากฉีด vaccine ขนาดนั้นนะคนที่เนี่ย
อืม
เราแบบไปตามเขาเรียกว่าอะไรอะตามแบบ shopping mall อะไรใหญ่ก็เห็นมีแบบคนเดินประท้วงกันว่าแบบเอ้ย
อืมอืม
anti vaccine
ใช
คือมัน่ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะแบบว่าเขาจะพูดในเรื่องที่เขาเชื่อได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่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 
คนที่เขาแบบคิดอีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำตามแบบวิธีของเขาไปอะไรเงี้ยคนที่คิดอย่างอื่นก็
ใช่ คือที่เนี่ยเหมือนเขาแบบ
อยากทำแล้วก็ทำอะ
เออคือเหมือนเขามีความคิดของเขาเขาก็จะเชื่ออย่างนั้นซึ่งที่นั่นเขาก็เปิดรับหมดนะเออ
<laughs> จริง อืมเขาก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแม่ไม่ฉีด vaccine อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ คือเขาก็สามารถมาแบบ คือที่เราเห็นกันอะมันคือที่
อืม
Eaton Centre ทุกคน Eaton Center คือ
ใช่
feel แบบ Times Square ที่แบบทุกๆคนคือคนมันจะเยอะมากคนแบบเยอะแล้วมันเป็นแยกใหญ่ๆไง
ใช่ อืม
คือเขาก็มีกลุ่มคนแบบเป็น anti วัคซีนคือแบบไม่ใช่คนน้อยๆนะทุกคนคือเดินกันเป็นขบวนแบบเป็น
อืม
anti vaccine แบบเออ
ใช่ใช่
vaccine ฆ่าคน vaccine ไม่ดีอย่างเงี้ย
อืมใช่ vaccine เป็นแบบ bioweapon เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
ก็เขาก็ทำของเขาไปอะไรเงี้ย
ใช่ ก็คือ ไม่มีใครไปห้ามไม่มีใครอะไรเงี้ยเพราะแบบ
อืม เหมือนพอแบบเขาก็มี government ที่จะแบบทำหน้าที่ของเขาในการที่จะแบบว่าเออไปฉีดเถอะนะอะไรเงี้ยเออเขาก็พยายามโฆษณาให้ได้มากที่สุดแล้วก็แบบว่าพยายามแบบ
อืม อืม
ฉีดให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเออัเขาเรียกว่าอะไรอะ
อือฮึ ไอ้ม นก็จะช่วยลดแบบว่า new case
เออใช่
ใหม่ๆได้เนาะแล้ว
ใช่ คือถ้าแบบมีจำนวนคนฉีดเยอะเอาไปแบบเวทเวทกันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออ
ใช่ๆก็คือตอนนี้ที่แคนาดาก็คือคนฉีดเข็มหนึ่งอ่ะตอนนี้ก็คือ65%แล้วของประชากรทั้งหมดเนาะ
ใช่
เออก็คือแบบส่วนใหญ่คือที่เนี่ยเอาจริงๆคือเขาแทบจะไม่ใส่แมสกันแล้วนะถ้าแบบ
อืม
ก็คือเข้าห้างขึ้นรถสาธารณะอะไรเงี้ยก็คือใส่แต่แบบ
ขึ้นรถใช่ ใช่
เวลาเดินในสวนหรือเวลาเดินข้างถนนเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ใส่กันแล้ว
ใช่
แล้วก็คือที่เนี่ยที่รู้สึกแบบ appreciate มากก็คือแบบคือเขาไม่มีแบบ anti Asian ในเรื่องแบบโควิดอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกที่ก่อนมาเรากลัวแบบเฮ้ยสมมติถ้าหน้าเราแบบเอเชียเงี้ยแล้ว
อืม จริงเขาจะแบบเอ๊ะ
เออ
อิ๋วเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราแบบไม่ได้ใส่แมสเดินอะไรเงี้ยเขาจะแบบรู้สึกเขาจะแบบรังเกียจเราไหมอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่มีทุกคนคือมันดีคือคนที่นี่แบบ
เออ ใช่ใช่ เออ เออ
เดี๋ยวค่อยรีวิวดีกว่าเดี๋ยวค่อยรีวิว
โอเคใช่ อ๋อแล้วมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มันเป็นเทรนด์ไหมที่แบบว่าเขาจะขึ้น bio ของเขาไว้ว่าแบบ อ่ะ fully vaccine นะอะไรฉีด
อ่า
vaccine แล้วนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
1/2 vaccine นะ
เออว่าไปทุกคนก็จะแบบ
ไฟเซอร์แก๊งโมเดอร์นาแก๊งใด
เออก็จะแบบ โอเคคนนี้ไม่ได้ anti
ๆใช่อืม
vaccine นะหรืออะไรเงี้ย
อือหือใช
ก็จะได้แบบว่าเอ๊ะคุยกันต่อดีไหมอะไรว่าไป
่ อารู้เลยนะคะว่า bio อะไรรู้เลยนะคะทุกคน
bio ทั่วไปแบบว่าเออ
อ๋อ bio ทั่วๆไป
ก็คุยกับเพื่อนว่าเออฉีด vaccine หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนั้น
อ๋อโอเคโอเคอืมโอเคโอเคเป็นอย่างงี้ อือฮึ โอ้โฮ มันเป็นอย่างงี้ค่ะทุกคน
ใช่ นี่แหละก็เรื่องราวของการฉีด vaccine ของเราสองคนนะคะที่เป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรต่างชาติอะเออต่างชาติในบ้านเขา
นักเรียนอินเตอร์ นักเรียนต่างชาติใช่
อืมก็ รู้สึกดีเลยที่ได้รับการ welcome เป็นอย่างดี
ใช่
ในทุกๆเรื่อง
อืม
นะคะ
ใช่
ก็
ฉะนั้นก็ใครที่กำลังคิดว่าจะมาเรียนที่แคนาดาหรือกำลังจะย้ายมาหรืออะไรอย่างนี้นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องฉีด
<laughs> เลยเหรอ
vaccine ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยจะไม่ได้ฉีด
ใช่
vaccine จะไปแล้วเสียเปล่าอืมเชื่อเถอะค่ะว่ามันง่ายมากและคือมันได้ฉีดแน่นอนทุกคน
ใช่ อุ๊ยอุ๊ยขอเล่าอันนี้ที่ว่า
อืม
มันจะมีเหมือนที่โรงเรียนเราเขาก็จะมีคลาสคุยกับว่าเออ vaccine อะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเขาจะมี list มาเลยว่าเออตอนเนี้ยที่แคนาดาเขาแบบยอมรับ vaccine อันไหนบ้างอะไรเงี้ยถ้าฉีดมาจะต้องไม่ต้องกักตัวหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือก็จะมีแบบ list vaccine ที่เป็นแบบว่า ไฟเซอร์ใช่ไหมโมเดอร์นาแอสตราใช่จอห์นสันจอห์นสัน
โมเดอร์นาแอสตราเซเนกา
ก็คือ ไม่มี vaccine ที่ชื่อว่าติงดิงนะคะ
ตีดิง
เออก็คือแบบเขาบอกเลยว่าเออถ้า you ฉีดมาแล้วครบยังไงแล้ว you ก็ต้อง
ก็คือศูนย์เปล่า
กักตัวอยู่ดีแบบ fully เลย
ใช่ แล้วคือถ้าสมมติว่าใครที่ฉีด ซีโนแวคมาแบบเต็มรูปแบบเนาะจะต้องเว้นก่อนนะคะ
อืม
ไม่สามารถแบบสมมุติใครแบบเฮ้ยฉีดก่อนมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามาถึงที่นี่ก็ต้องเว้นก่อน
อืม
ทั้งหมดเหมือนจะ4 week นะถ้าจำไม่ผิดก็คือต้องเว้นก่อน4
ใช่
week ถึงจะเริ่มตัวใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรืออะไรก็ตามเนาะก็ต้องเว้นอยู่ดีนะคะ
อืม อืม
ใช่
ใช่
แต่ว่าแบบถ้าใครที่แบบว่าแบบ จะรออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าคือจริงๆกักตัวไม่ได้แย่
จริงกักตัวไม่ได้แย่
เดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวกักตัวอีกรอบไหม
เออกักตัวไม่ได้แย่แบบว่ามันจะมีกักตัวของที่เป็นแบบว่ารัฐบาลบังคับ
อือหือ
กับกักตัวอีกอันอีกต่อจากนั้นที่แบบว่าเออกักตัวโรงแรมหรือ้ว่าเออบ้านอะไรเงี้ยว่าไปใช่
อืม ที่ไหนก็ได โรงแรมโรงเรียนอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวในแง่ของ student resident
ก็ มา recap เออ อือฮึ
ในการกักตัวในหอนักเรียนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็ that's it that's all หมดแล้วนะคะสำหรับ เรื่อง
สำหรับเรื่อง
vaccine
vaccine ใดๆนะคะ
ใช่ก็ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เม้นต์มาได้หรือว่าถามมาได้นะคะ
อืม ใช่ สามารถแบบว่าถ้าใครเอาไปดู IG เราเนี่ย สามารถ DM ทักมาได้นะ
ใช
ถ้าเราเห็นเราก็จะตอบนะทุกคน
่ ใช่ใช่ คือหรือบางทีตอนนี้อาจจะไม่รู้ตกหล่นเลยไปหรือเปล่านะคะนะคะ
อืม เพราะว่าคือตื่นเต้นกันมากแล้วก็
จริงอยากเล่ามาก
คืออยากเล่า
เอาจริงคือที่ถ่ายวันเนี้ยก็คือนานแล้วนะจากวันที่ฉีด vaccine เนี่ยก็อาจจะมีลืม
อืม
process อะไรไปบ้างแต่ว่า
ใช่
ก็พยายาม recap ให้ได้มากที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้ก็หวังว่าคลิปเรานะคะจะได้ให้สาระ
อืม ประโยชน์
ไม่มากก็น้อย
อือหือ
อือฮึ
เนาะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็
อืม
ขอ bye bye ลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืม
กด subscribe
กดไลค์
กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะเย้
เย้ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
วันนี้ก็ขอลากันก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย มันเป็นเมลเธอเว้ย
อ๋อเมลฉัน
ใช่
มือถือฉันไปไหนเนี่ย
มือถือเธออยู่นี่ไง